โอ้ไข่ปลาแซลมอนฉ่ำๆอันนี้กินได้ไม่อั้นเลยเหรอพี่จิ
กินไม่อั้นนะครับ
โอ้เยอะมา
เยอะมาก
กมาถึงญี่ปุ่นนะ
ว้าว
มันต้องกินอาหารเช้าแบบนี้
ที่รัก
ว้าว อันนี้คือห้องนอนนั่นเองนะคะ
ว้าว
ห้องนอนแบบเก๋มาก ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวย่านอาซากุสะนะคะ ก็สามารถที่จะเอาโรงแรมนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้
ね。どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี はいはい
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ย่านอาซากุสะขนาดนี้
はいよ浅草
เป็นอย่างแน่นอนว่าใครมาเที่ยวโตเกียวก็ต้องเคยมา
ね。
แต่ ต้องมีคำถามว่าแล้วถ้ามาเที่ยวแถวย่านอาซากุสะเนี่ยพักที่ไหนดีใช่ไหม
はいよ。
วันนี้นะคะเรามีโรงแรมที่ได้ชื่อว่าคุ้มมากอย่างแน่นอน ตั้งแต่อาหารก็ดี location ก็ดี มีออนเซ็นโอ้โห อะไรมันจะครบขนาดนี้มันจะมีอยู่จริงๆล่ะคะ
มีบริการสุดยอดนะครับ อยู่จริงๆนะครับ
มีนั่นเองนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
行きましょう。
ไปจ้าด้วยความที่โรงแรมเนาะ
はいよ。
อยู่ใกล้กับวัดเซนโซจิ เราก็เดินทะลุวัดกันไปเลย
はいよ。
อัปเดตนะจ๊ะ ตอนนี้กลายเป็นพื้นหญ้าแล้วนะจ๊ะ จากเมื่อก่อนเป็นปูน
ね。
<laughs> ตรงไหนไม่จีโรงแรมอ่ะ
อันนี้
นี่เลยจ้า ง่ายมาก สะดวกสุดๆ
สุดสุดสุด
โอ้โห บรรยากาศแบบเรียวกังมาก
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครั
ญี่ปุ่นมาก อันนี้เช็คอินหรือยังคะ
บ เช็คอินแล้วนะครับ
เช็คอินแล้วได้อะไรมั่ง
กุญแจแล้วก็มี password เด
แปนแปนอันนี้อะไรคะ
เป็น อันนี้เครื่องดื่มฟรีนะครับมีกาแฟใช่กาแฟโค้กสไปร์ญี่ปุ่นน้ำส้มมีหลายๆอย่างนะครับ
ฟรีเลยเหรอ อันนี้ดื่มได้ตั้งแต่เช็คอินเลย
ใช่ตั้งแต่บ่ายสามนะครับ
ตั้งแต่บ่าย 3 โมงนั่นเองนะคะ โอ้โห ไม่จิกินเลย
กินกาแฟ
กินกาแฟกาแฟสด กาแฟเย็น โอ้ทุกคนดูดีมาก กาแฟจะมีทั้งกาแฟร้อนแล้วก็กาแฟเย็นนะคะ เราสามารถที่จะ
กาแฟเย็นดีกว่า
ทำเองได้เลย โอ้ดีมาก ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกน้ำชานี่ไง เข้าใจง่ายนะ เหมือนใบชาร้อนเย็นว่าไป แล้วก็อันนี้จะเป็น soft drink นะคะ เห็นปะมีโค้กคาราปิส น้ำส้ม สไปซ์โอ้โห เยอะแยะมากมาย อันนี้นี่คือเสียเงินไหม ไม่เสีย
ฟร
ฟีร
สุดยอดี ございます。
ก่อนที่จะไปดูห้องนะคะ คิดว่ากินอยู่ดีนะคะ จะต้องอยากรู้เกี่ยวกับอาหาร เราก็เลยพามาอาหารเช้าก่อนเลยนะไม่จิ
นี่อาหารจากนะครับ
เพราะอาหารเช้าของโรงแรมนี้ดีนั่นเองนะคะไป
ใช่
ดูกันว่าจะดีขนาดไหนเนาะทุกคนดูนี่ อันนี้มีปลาย่าง มีแซลมอนซาบะก็มีเห็นปะอาหารแบบที่นี่เยอะเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยพวกซอสเซจอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ นี่จ้ะไม่จิตักข้าวอะไรอยู่
ตักข้าวแล้วก็มี
ข้าวซูชินี่เป็นข้าวซูชินะคะทุกคนแต่ไฮไลท์ของโรงแรมนี้ทุกคนย่านอาซากุสะ
ข้าวซูชินะครับ
มีแบบนี้ด้วยจ้า โอ้ไข่ปลาแซลมอนฉ่ำๆว้าวอันนี้กินได้ไม่อั้นเลยเหรอมิจิ
กินไม่อั้นนะครับ
โตเกียวนะคะอาซากุสะก็มีแบบนี้ด้วยโอ้โหไข่ปลาแซลมอนติดข้าวไปเลยจ้า แต่ว่ายังไม่หมดดูมีซาชิมิด้วยอ่ะ
มีซาชิมิ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาไทย
อันนี้ปลาไทยนะคะทุกคน โห
ปลาไทย
ยังสดๆเลยเมื่อกี้ใส่มาสดๆยังไม่หมดใครชอบกินแซลมอนนะคะ
มีแซลมอนด้วย
มีแซลมอนใส่ไปฉ่ำๆแบบนี้กินกี่ถ้วยก็ได้เหรอมิจิ
กินกี่ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ทูน่าสับ
อันนี้เป็นปลาทูน่าสับนะคะ
โอ้โห
โอ้โหตอนนี้ถ้วยเราอัดแน่นมากส่วนฝั่งนี้จะเป็นแบบผักดองนะคะเขาจะมีเขียนเลยว่ามาจากร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเลือกมาอย่างดีนะ นี่ส่วนตรงนี้ ได้เรียบร้อยก็จะมีพวกวาซาบิวางไว้นะคะส่วนซุปอันนั้นน่ากินมากเอาบังไปแล้ว
あ、いいですか、すいません。
น่ากินมาก แล้วฝั่งนี้จะเป็นพวกสลัดผลไม้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีของหวานด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูของหวานอ๋ออันนี้ขนมปัง นี่ขนมปังครัวซองอะไรก็มีนะคะแล้วก็ของหวานเนี่ยจะเป็นแบบ ของหวานสไตล์ญี่ปุ่น นี่ทุกคนนี่คืออาหารเช้าของเรานะคะโอ้เยอะมา
เยอะมากไข่ปลาแซลมอนจำจำจำ
ก ฉ่ำๆเลยแล้วแบบซาชิมิเยอะมากเมื่อกี้ตอนที่เราพาดูอะไม่มีกุ้งใช่ป่ะ
เนี่ย
พอเดินไปอีกรอบนะคะมีกุ้งมาด้วย
สุดยอด
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าอะไรหมดเขาก็จะเอาอย่างอื่นมาอันนี้นี่คือเป็นอาหารเช้าของโรงแรมนี้ที่เราสามารถกินได้แบบไม่อั้นตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า
สุดยอด
ด้วยความกินอยู่ดีเนาะเรายกอาหารเช้ามาข้างหน้าเลยจ้ะให้ดูก่อนเลยจ้ะว่าเขาดียังไง ทุกคนดูนี่อาหารเช้าของเรานะคะ มาถึงญี่ปุ่นนะ
ว้าว
มันต้องกินอาหารเช้าแบบนี้
広い広いเพราะว่าใส่ข้าวนิดหนึ่ง
ใส่ข้าวนิดหน่อยเราเน้นเครื่องนะคะอิตาดากิมา อืม อร่อย
สกานี้เม็ดใหญ่แล้วก็ รู้สึกว่าปะจะปะจะเนี่ย
ใช่ รู้สึกว่าไข่ปลาแซลมอนแบบว่าเม็ดใหญ่แล้วก็ยังสดอยู่เลยทุกคนเวลาเข้าไปแล้วอะยังมีความแบบกรึบๆอยู่เลยนะหลายๆปลานี่มีปลาทูน่าสับด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอด
อาหารเช้าเหรอเนี่ย เราจะต้อง แหกที่ตายอมยังไงก็ยอม อร่อยมากเอาจริงนะกินอย่างนี้แล้วนะตลาดสกิจินี่คือไม่ไปแล้วนะเพราะไปตลาดอะถ้วยเนี้ย แพงมาก
เนี่ย
แต่ถ้าพักที่นี่ กินฟรีจ้ะ
โอ้โหสุดยอดกินมายัง
แต่ต้องดูให้ถึงท้ายคลิปนะคะเพราะว่าโรงแรมนี้นะคะมีหลายสาขาเดี๋ยวเราจะบอกชื่อโรงแรมและที่สำคัญเราจะบอกด้วยว่าสาขาไหนที่สามารถกินแบบนี้ได้เดี๋ยวเราจะไปบอกท้ายคลิปเพราะฉะนั้นเตรียมดูไว้เลยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นจองผิดชีวิตเปลี่ยนไม่มีอาหารจะมาบอกว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่ครับ
เป็นแต่มีอาหารอื่นดีเดี๋ยวพาดู ทุกคนอันนี้คือไข่ตุ๋นนะคะแต่ว่า
ไข่ตุ๋น
มีปลาอะไรเนี่ย
ข้างในปลาไหลนะครับ
ปลาไหลย่างจ้า ไม่ใช่ไข่ตุ๋นธรรมดา
อันนี้เฉพาะหน้าร้อนนะครับ
เพราะเฉพาะหน้าร้อนคนญี่ปุ่นเนี่ยหน้าร้อนกินปลาไหลย่างนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่แล้วแต่ season แต่ช่วงนี้หน้าร้อนก็เลยมีปลาไหลด้วย
อืม อันนี้อร่อยปะ
อันนี้ก็กินกี่ถ้วยก็ได้นะ
กินกี่ถ้วยก็ได้
อร่อยมากไข่ต้มอร่อยมากนะครับ
อาหารที่นี่เขาให้อาหารดีนะคะทุกคนดูนี้
อาหารดีมาก
นี่เห็นปะของแบบสดๆพวกสลัดอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นผักสดทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเครื่องเคียงคือแบบนี้ เยอะมากแต่ว่าถ้ากินอย่างกินอยู่ดีนะคะ นี่เราจะต้องใส่ไข่ลงไปแบบนี้ด้วย
อืม โลโก้
หลังจากนั้น ว้า
ว้าว
วช่ำๆจ้ะ
โอ้สุดยอด
ช่ำๆจ้ะ โอ้ยน่ากินมา
น่ากินมากต้องเป็นแบบนี้นะครับฉ่ำมาก
ก โอ้โหไปจากอาหารเช้า
สุด อาหารเช้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ใครที่พักโรงแรมนี้นะคะแล้วในแผนบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินกลางวันที่ตลาดก็คือพับตลาดไปก่อนนะเพราะว่ากินที่นี่จุกๆไปเลย
อร่อยมาก
แล้วเวลาใส่ไข่แบบนี้นะคะทุกคนข้อดีคือเวลาที่เรากินปลาแซลมไอไข่ปลาแซลมอนเยอะๆมันจะเค็มใช่ป่ะแต่ถ้าใส่อย่างเงี้ยมันจะไม่เค็ม
ไม่เค็มพอดี กินกับไข่แนะนำมากนะครับ <laughs> อร่อยมาก
มาเข้ามาดูห้องของเรากันบ้างนะคะทุกคนโอ้โหหลังจากที่ เมื่อกี้ก็เห็นอาหารเช้าไปแล้วเพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ก็เลยจะต้องยกอาหารเช้ามาให้ทุกคนดูก่อน <laughs> แล้วก็ตามไปด้วยเช็คอินแล้วค่อยกลับมาห้องค่ะโอเคเข้ามาในห้อง สไตล์ญี่ปุ่นเลยมีแบบกระจกแบบนี้นะมาฝั่งนี้ตรงนี้จะสามารถแบบแขวนเสื้อผ้าได้นะคะแล้วก็ ด้านล่างก็ดีนะสามารถที่จะเก็บสัมภาระได้ด้วย
ได้นะ
แล้วตรงนี้ทางเดินถือว่ากว้างขวางมากนี่สบายๆชิลๆนั่นเองนะคะแต่ห้องนี้ดีตรงที่ซ้ายมือก็เป็นประตูขวามือก็เป็นประตูนั่นเองนะคะเดี๋ยวเปิดประตูขวามือของทุกคนก่อนดีกว่าเปิดเข้าไปปุ๊บนี่จะเจอกับห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอย่างเดียวเลยแต่ดีตรงที่เพดานค่อนข้างสูงนะคะคิดว่า น่าจะประมาณ2 เมตรครึ่งได้เลยนะก็เลยรู้สึกว่าปลอดโปร่งนั่นเองนะคะส่วนประตูทางด้านซ้ายของทุกคนเนี่ยจะเป็นว้าว
ว้าว
ตรงนี้จะ ล้างหน้าแปรงฟันแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นะคะคุณผู้หญิงเพราะว่ากระจกค่อนข้างใหญ่และที่สำคัญก็คือในนี้เนี่ยเขาจะมีพวก amenity อะไรเงี้ยไว้ให้ในลิ้นชักด้วยส่วนโรงแรมนี้เขาจะมีออนเซ็นนะคะ ชุดออนเซ็นนี่จะอยู่ด้านล่างเขาจะเซตไว้ให้เรียบร้อยเลยถือว่าดีมาก
เนี่ยกระเป๋าน่ารักนะครับ
กระเป๋าน่ารักเวลาไปออนเซ็นก็ถือยกไปได้เลยใช่ไหมมิจิ
ได้สิ
ใช่และในนี้ ห้องนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะเพราะว่าโรงแรมมีออนเซ็นเนาะก็จะไม่ค่อยมีอ่างแหละแต่ว่าจะมีห้องอาบน้ำแบบนี้ก็ถือว่าสบายๆคนไทยก็แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องอ่างอาบน้ำอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามีนี่แต่ว่าถ้าอยากจะไปแช่น้ำก็เชิญออนเซ็นนั่นเองนะคะโอเคแต่ว่ายังไม่หมดเดี๋ยวพาไปดูในห้องต่อ ว้าวอันนี้คือห้องนอนนั่นเองนะคะห้องนอนแบบเก๋มาก
ว้าว ดีมาก
คือแบบมีประตูเห็นปะบานเลื่อนอะแบ่งเป็นสัดส่วนเปียกแห้งนั่นเองนะคะเวลาที่ อาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็อ่ะปิดให้มันเรียบร้อยหรือว่าบางคนมากับแฟนมากับเพื่อนบางทีอาบน้ำทำธุระจะเขินใช่ป่ะก็มีประตูกิ๊กถือว่าชอบนะส่วนที่นี่ดีมาก เตียงนี้จะเป็นเตียงใหญ่ นอนได้ 2คนเตียงนี้จะเป็นเตียงเล็กนอนได้1คนแสดงว่าห้องนี้เนี่ยนอนได้3คนเลยนะ
เนี่ย เนี่ยนอนได้แน่นอน
ใช่นอนได้แน่นอนนะคะแล้วก็ตอนโรงแรมนะคะเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องถอดรองเท้าเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะคะแล้วเราก็จะต้องแบบเดินเท้าเปล่าได้แหละในโรงแรมเพราะว่าพื้นเนี่ยเขาจะเป็นเสื่อทาตามิเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
เนี่ย สบายนะ
ถือว่านอนสบายๆแล้วก็ฤดูร้อนก็ไม่ร้อนฤดูหนาวก็จะไม่หนาวนั่นเองนะคะ
ไม่นานหรอกครับ
ถือว่าเป็นข้อดีของทาตามิส่วนนี่ตรงนี้จะมีหน้าต่างเปิดได้ด้วย เห็นข้างนอก
โอ้
ก็จะมีแบบว่าแสงเข้ามาได้ปลอดโปร่งรู้สึกว่าไม่อึดอัดนั่นเอง
ดีมาก
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ แล้วจะมีม่านอีกอันหนึ่งเวลานอนก็ปิดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าปิดแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับกระดาษสาเนาะถ้าเรานอนแล้วไม่ปิดม่านข้างในนี่คือตื่นเช้ามาก็ตี 5นะฤดูร้อน <laughs> เหมือนเปิดไฟทางห้องเลย
ไม่เป็นไรเก๊กไม่ต้อง
ไม่เป็นไรแต่กี้ไม่ตื่นหรอกจริงๆหันมาฝั่งนี้อันนี้น่ารักอ่ะ นี่ข้างในนี้จะมีตู้เย็นทีวี safety box เลยนะคะจะอยู่ฝั่ง
ข้างในตู้เย็นมีให้พิเศษเนาะ
ปลายเตียงนะคะ เพราะในตู้เย็นมีพิเศษเหรอ
เอ๊ะยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้เปิดดูอุ้ยมีขนมเหรอ
ใช่
อุ้ยมีขนมด้วยในตู้เย็นมีขนมให้ฟรีด้วยเซอร์ไพรส์มากน่ารักเนาะ
เนี่ยน่ารักจัง
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
และอีกหนึ่งไม่ชอบ
อะไรมีน้ำ
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังมีน้ำด้วย
มีอะไรกันข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่แจกเหรอ
ยังไม่ได้ดูเลยรีวิวเร็วๆไงอ๋อกาแฟสดนี
ใช่กาแฟส่ดนำมาจากด้วยนะครับ
มีกาแฟสดแล้วก็น้ำชานั่นเองนะคะอุ้ยดีมากเลยอ่ะของฟรี
ดีมาก
คือแค่เข้ามาก็คือแบบว่ามีน้ำมีขนมมีกาแฟมีน้ำชาเอาไว้ถือว่าครบครันนะคะแต่ว่ากาแฟสดแบบนี้นะคะเราไม่ต้องกินนะคะก็แนะนำจะกินอยู่ดีนะคะไม่ต้องกินนะคะเอากลับไปประเทศไทยนะคะไปกินที่บ้านเราแล้วเพราะว่าชั้นหนึ่งเขาจะมีกาแฟให้เรากินฟรีนะคะเราก็ต้องกินของฟรีที่โรงแรมให้คุ้มค่าก่อนนะคะส่วนนี้ที่เป็นซองเราก็เอากลับบ้านนะบางทีเอาไปแจกเพื่อนถือว่าของฝากนะคะอะไร <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิ หันกลับมาฝั่งนี้มา
โอ้โหมีที่นั่นด้วย
อันนี้มีที่นั่งเป็นเหมือนแบบเป็นเก้าอี้โซฟาเล็กๆนะคะแบบเวลาใครซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยหรือว่ามาเที่ยวกับเพื่อนก็กินสังสรรค์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะเป็นห้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยสมกับการที่อยู่ที่อาซากุสะนั่นเองนะคะถือว่าดีมากอาหารเช้าก็ดีแล้วนะห้องก็ดีแล้วนะและที่สำคัญมีออนเซ็นอยากถ่ายมากแต่ว่าออนเซ็นเนี่ยถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่าเป็นออนเซ็นรวมนั่นเองนะคะ
ดีมาก มาไปดูข้างนอกก็ได้นะ
เราก็เลย ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกเห็นบรรยากาศอะไรเงี้ยเนาะโอเคแต่ว่าโรงแรมนี้ยังไม่หมดจ้ายังมีอะไรดีๆอีกไปเดี๋ยวพาไปดู
อะยัง
ว้าวออกลิฟต์มาก็คือรู้เลยไอศครีมนั่นเอง
ไอติมครับ
ตั้งแต่บ่าย 3จนถึงตีหนึ่ง
ทีนึง
ใครดีใจที่สุดยกมือขึ้น
เย้เด็กชายมิจิเด็กชายมิจิดีใจ ยกสองมือ
โอเคไหมนะ
เราจะมาดูอองเซ็นไม่ใช่เหรอมิจิ
แต่เข้าออนเซ็นก่อนแล้วก็ค่อยกินนะครับ
อ๋อสไตล์คนญี่ปุ่นก็คือเข้าอองเซ็นก่อนแล้วค่อยกินอันนี้จะเป็นอองเซ็นผู้หญิงนะคะนี่จะเขียนเข้าใจง่ายนะเขียนผู้หญิงไว้แล้วผู้ชายอยู่ไหนอะ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่มันต้อง
อ๋อผู้ชายฝั่งนู้นนู่น ของผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วเขามีเวลาไหมคะอองเซ็นแบบว่าเข้ากี่โมงถึงกี่โมงได้เขียนปะ
โอ้โหยังไม่เช็ค
ยังไม่เช็คโอเคเดี๋ยวเราจะเขียนเวลาไว้ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ
เขียนให้เขียนให้เขียนให้
สมมติว่าแช่อองเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาดูไอศครีมนะคะก็จะมีแบบ นั่นไงเห็นปะ ไอติมก็จะมีแบบหลากหลายรสชาติ โอ้ยแต่ว่าไม่ได้มีแค่แบบเดียว นี่ นี่ อุ้ยอันนี้อร่อยเป็นไอศครีมแบบว่า
ไม่ใช่ชอบอันนี้
รวมช็อกโกแลตแล้วมิจิชอบกินอันนี้นั่นเองนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เว้ยในนี้มีอะไรอุ้ยมีตู้กดด้วย
ใช่ทุกกดน้ำมีนม
อันนี้มีนม
แล้วก็เครื่องดื่มหลายๆอย่าง
อ๋อมีเครื่องดื่มด้วยนะคะว่าราคาก็เหมือนตู้ข้างนอกเลยนะ
เนี่ยถูกมาก
อ๋อแล้วอันนี้คือ
แล้วก็มีอีกหนึ่งน้ำแข็งให้ฟร
น้ำแข็งให้ฟีรีเลยเหรอโอ้เยอะมากอุ้ยมีแก้วด้วย
ใช่ ใช่
วันนี้ดีมากดูสิ
น้ำแข็งฟรีดีมากกินกับ
เวลาซื้อเครื่องดื่มมาเนาะ
เกไฟบุ
เก็บไว้
ต้องมีน้ำแข็ง
หลังจากดูโรงแรมแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า location ดีเนาะในอาซากุสะออกมาจากโรงแรมนะคะเดิน2
ดีมาก
นาที
ให้ย
จะถึงแหล่งช้อปปิ้ง
นี่
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วจ้า
เดินมาแป๊บเดียวก็จะมียูนิโคนะคะแล้วก็มีแบบอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ข้างหลังตึกนี้ก็จะมีดงกี้ด้วย
ยูนิโคล เนี่ย ให้โย
สะดวกมากเนาะ
สะดวกมาก
ไปไหนไปไหน
3 ทุ่มครึ่ง
ไปไหนไปเที่ยวไง
มีเวลาแล้วไปกินราเมง
นี่ชุดอะไรเนี่ยชุดเอามาจากไหนเนี่ย
ชุดก่อนโรงแรม
เจ้าของโรงแรมไปกินราเมง
ใช
ที่ชั้นไหนคะ
่ ที่ชั้นหนึ่งตั้งแต่3 ทุ่มครึ่งจน5 ทุ่ม
โอ้ทุ่มชั่วโมงครึ่งเลย
ใช่กินราเมงฟรี
ไปลุย อิ่มจะแย่แล้วเนี่ย
เย่
ทายเย่เลย
เย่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  โฮมจัง
แหมน่าดีใจ เหมือนไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเนาะรอมากินราเมง
ดีใจสิ กิน3 ร้าน
3 ล้าน
<laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เกี่ยว
มาต่อราเมง ว่ามาราเมงฟรีอะ เอาโกหกปะเนี่ยอายอะ
結構อร่อยจัง
ซุปเป็นไง
ซุปเป็นโชยุแล้วก็เมื่อกี้ใส่พริกยูซุก็กินยูซุ
กลิ่นหอมเนาะ
อร่อยมาก
นี่นะคะมีทุกวันเรียกว่าเอาใจใส่กินอย่างกินอยู่ดีก็ สามทุ่มครึ่ง ไม่แปลกใจเลยนะคะที่กางเกงเปลี่ยนไซส์จากไซส์ S เป็นไซส์ XL นั่นเองนะ
ใช่มัน กินอีกหนึ่งถ้วยก็ได้นะ
อ๋อกิน2ถ้วยก็ได้เหรอ ก็ดีเนาะ ไปเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
อร่อย
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมนี้
ดีมาก
คิดว่าหลายๆคนน่าที่จะชอบเพราะว่ามาเที่ยวโตเกียวเนาะก็จะต้องหาโรงแรมหาที่พักนั่นเองนะคะก็ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวย่านอาซากุสะนะคะก็สามารถที่จะเอาโรงแรมนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้แต่ยังไม่ได้บอกชื่อโรงแรมเลยโรงแรมนี้มีชื่อว่า
เนี่ย Onyado Nono Asakusa
เวลาจองนะคะจะต้องจองตามชื่อนี้เท่านั้นเพราะว่าตรงอาซากุสะเนี่ยเขาจะมีอีกสาขาหนึ่ง
ใช่
แล้วมันจะติดคำว่า Annex นั่นเองนะคะแต่ว่า
ใช่เบเตนะครับ
ถ้าไปจองที่สาขานั้นนะคะอาหารเช้าจะไม่เหมือนกัน
ไม่มันนะครับ
แล้วก็จะไม่มีไข่ปลาแซลมอนอย่างที่ทุกคนได้เห็นในรีวิวนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องจองสาขานี้เท่านั้นนั่นเองนะคะเราก็เลยจะต้องแบบเอาทุกคนมาบอกก่อนเพื่อกันอันตรายเพราะว่าเขาอยู่อาซากุสะเหมือนกันนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ใกล้ๆกันนะครับ
ใช่แล้วอยู่ใกล้ๆกันด้วยโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมีแผนมาเที่ยวโตเกียวแล้วก็กำลังหาที่พักที่ย่านอาซากุสะ
แนะนำน้องอาซากุสะเนี่ยน้อยสุดหนึ่งคนนะครับ
ใช่แนะนำนอน
อากาศดีมาก
<laughs> เพราะกลางคืนก็สวยด้วยแหละ
เนี่ย
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย